เราจะไม่โฟกัสน้ำหนักตัวเราที่ตาชั่ง แต่เราจะโฟกัสน้ำหนักตัวเราที่ หุ่นหรือรูปร่างของเราที่เสื้อผ้าหรือไซส์เสื้อผ้าของเรานั่นเอง วิธีการออกกำลังกายง่ายๆนะคะ อยู่ที่บ้านของแอนนี่โดยประสบการณ์ที่เล่นอุปกรณ์น้อยที่สุดแต่ใช้แรงต้านของตัวเองนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการใช้แรงต้านของตัวเอง อีกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นการเล่นหน้าท้องนะคะ ด้วยการ กระโดด แตะสลับอย่างนี้นะคะ เรียกว่าเป็นการ cardio เพื่อกระตุ้นนะคะ heart rate ของเรานิดหน่อยนะคะ ก็คือออกกำลังกายทั้งสองอย่าง ทั้งการ cardio และการ weight เพื่อสร้างกล้ามเนื้อ cardio ก็เราต้องการที่จะทำให้การเคลื่อนไหวของเรากระฉับกระเฉงนะคะ และเป็นการ ลดไขมันนะคะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่การ cardio ก่อน และจะไปจบท้ายด้วยการ weight เพื่อสร้างกล้ามเนื้อ เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อ เพื่อที่จะให้เตาเผาของเราดีนั่นเองนะคะ ยี่สิบ นาทีในทุกๆวันก็สามารถทำให้เรา ไม่ต้องพึ่งยาสักเม็ดหนึ่งได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ก็จะเป็นการ warm แล้วนะคะ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งเราควรที่จะ warm นะคะ เพื่อที่จะอบอุ่นร่างกายทำให้ร่างกายของเราเตรียมความพร้อมนะคะ ด้วยการ warm อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่เราจะออกกำลังกาย วันนี้เริ่มต้นก็จะเป็นการแตะสลับนะคะ แตะสลับ เล็กน้อย อันนี้ก็จะเน้นการออกกำลังกายด้วยการไม่ค่อยที่จะกระโดดนะคะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องหลังนะคะ และหัวเข่า คือ เป็นคนที่เคยมีปัญหา เข่า อักเสบนะคะ เข่าข้อเข่าอักเสบ และตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของ หลังล่างนะคะ ตรงช่วงรอยต่อของสะโพกนะคะ ก็เลยจะเป็นการเวทเสียมากกว่า จะไม่ออกกำลังกายด้วยการกระโดดหรือวิ่งนะคะ แต่จะเป็นการใช้แรงต้านของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ก็ ทำต่อเนื่องนะคะ สักห้าเซตนะคะ เราอาจจะนับซ้ายขวานับหนึ่ง แล้วก็ อาจจะทำสักห้าเซตนะคะ เซตหนึ่งก็สิบครั้งซ้ายขวานับหนึ่งนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ในยี่สิบนาทีของเรานะคะ เราก็กะว่าเราจะออกกำลังกายสักสองท่านะคะ เราก็ ต่อเนื่องไป เพราะการทำ cardio นะคะ ดึงไขมันมาใช้ ออกกำลังกายด้วยการเผาผลาญไขมัน เราจะต้องทำการ cardio นะคะ เราจะแตะ สลับกันไป ด้วยการทำต่อเนื่องนะคะ อันนี้แอนนี่ก็จะกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ต้นขานะคะ และเกร็งหน้าท้องไปพร้อมๆกัน เรียกว่าได้เป็นการ ลดไขมันที่ช่องท้องของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ต้นขานะคะ ดึงไขมันออกมาเผาผลาญนะคะ ด้วยการ cardio ทำต่อเนื่องทำช้าๆ ไม่ต้องเร่งจังหวะมากนะคะ อาจจะสองท่านะคะ อย่ากั้นหายใจนะคะ ให้เราหายใจลึกๆ เกร็งหน้าท้องอยู่เป็นเนืองๆนะคะ และ เป่าปากออกนะคะ เพื่อเป็นการ คลาย ความเหนื่อยนะคะ เราไม่เร่งจังหวะมาก แต่เราใช้วิธีการทำแบบต่อเนื่องนะคะ ทำแบบต่อเนื่องก็จะทำทำให้เรา ทำได้แบบต่อเนื่อง ไม่เร่งจังหวะมากจนเกินไปนะคะ สลับกันไป สองท่านี้นะคะ ทำต่อเนื่องอาจจะสัก ท่าละ สามเซตนะคะ เพื่อนๆก็นับไป ซ้ายขวานับหนึ่ง ถ้าเราจะพักนะคะ ให้เราสเต็ปเอาไว้นะคะ เพราะว่าการเริ่มออกกำลังกายนะคะ ด้วยการ cardio บอกได้เลยว่า เหงื่อเราจะซึมเราจะรู้เลยว่ามันมีการเผาผลาญนะคะ มันมีการเผาผลาญนะคะ เราจะหยุดพักสัก วินาทีสองวินาทีนะคะ ก็ให้เราสเต็ปไว้แบบนี้ หายใจลึกๆ ยาวๆ ที่หน้าท้องของเรานะคะ หายใจยาวนิดนึง ลงไปที่หน้าท้องพยายามเกร็ง กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องนะคะ เสร็จแล้ว ดึงให้ช้าลงนิดนึงหายใจ และคลาย เป่าปากออกด้วยการคลายเหนื่อยนะคะ นี่ก็จะช่วยได้ดีมากๆเลย ช่วยคลายเหนื่อยได้ดีมากๆเลยนะคะ คือการฝึกหายใจยาวๆสักเล็กน้อยนะคะ โอเค เราจะต่อกันนะคะ แตะที่ข้อเท้าของเรานะคะ โดยที่ไม่กระโดด เกร็งหน้าท้องนะคะ เราไม่จำเป็นต้องกระโดดนะคะ ทำต่อเนื่องแตะสลับแบบนี้นะคะ เกร็ง หน้าท้อง สิบครั้งนะคะ ซ้ายขวา นับหนึ่ง เพื่อนๆก็จะ อาจจะทำท่านี้สักสิบครั้ง เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยน ซ้ายขวานับสอง สาม สี่ ห้า เกร็งหน้าท้องนะคะ หก เจ็ด แปด เกร็งหน้าท้องนะคะ ไม่ต้องเร่งจังหวะมาก เก้า ซ้ายขวานับ สิบ อ่า แล้วเราพักนะคะ ด้วยการ step ไว้นะคะ พักด้วยการ step ไว้ เราอย่าพักด้วยการยืนอยู่เฉยๆนะคะ การเผาผลาญต่อเนื่องนะคะ ตราบใดที่เรายัง step ไว้อยู่ ก็ยังมีการเผาผลาญอยู่นะคะ กล้ามเนื้อเราได้ใช้งานแล้วนะคะ กล้ามเนื้อที่ต้นขาเราได้ใช้งาน ก็เรียกว่ายังเผาผลาญอยู่นะ ยังทำงานอยู่นะ การทำงานของกล้ามเนื้อนะคะ อย่าหยุดและยืนนิ่งๆเฉยๆนะคะ ถ้าเราเหนื่อยเราอาจจะจิบน้ำเบาๆนะคะ จิบน้ำสักเล็กน้อยนะคะ ใช้วิธีการจิบนะคะ ถ้าเรารู้สึกเหนื่อย ให้เราหายใจลึกๆลงไปที่หน้าท้องของเรา หายใจลึกๆและช้าลงนิดนึง ค้างไว้สักแป๊บนึงและ เป่าปากออกนะคะ ด้วยการคลายเหนื่อยนะคะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่อันนี้จะเล่นอีกสักหนึ่งเซตนะคะ ในท่า เริ่มต้นนะคะ ซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ เกร็งหน้าท้อง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า แปด ซ้ายขวานับ เจ็ด ซ้ายขวานับหก ห้า ซ้ายขวานับสี่ ซ้ายขวานับห้า สี่ ซ้ายขวานับสาม สอง หนึ่ง โอเค เราก็จะเล่นสองท่านะคะ ในท่า cardio ท่าละสักสามเซตนะคะ ให้เพื่อนๆลองปะดูเท่าที่เราไหว อย่าเร่งจังหวะมากนะคะ แต่เน้นการทำต่อเนื่องนะคะ step ไว้นะคะ step ไว้ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ แอนนี่จะทำการ weight นะคะ weight โดยใช้แรงต้านของตัวเองนะคะ จะใช้อุปกรณ์ก็คือจะใช้ดัมเบลที่มีน้ำหนักข้างละประมาณสองกิโลนั่นเองนะคะ คือการ weight weight ที่ต้นขาเล็กน้อยนะคะ weight ที่ต้นขาเล็กน้อย ด้วยการทำ squat นะคะ ด้วยการทำ squat นั่นเอง เพิ่มสะโพกนะคะ กล้ามเนื้อที่สะโพกและต้นขาด้วยการ เราจะยืนนะคะ ยืนเปิดปลายเท้า หัวเข่าเราจะหันไปในทิศทางเดียวกับปลายเท้านะคะ เรายืนเปิดปลายเท้า ยืนในท่าซูโม่นะคะ กว้างกว่าหัวไหล่สักเล็กน้อย แล้วเราจะถือดัมเบลหรือลูกตุ้มนะคะ น้ำหนักสัก หนึ่งถึงสอง กิโลก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไหวนะคะ เสร็จแล้วเราจะย่อลง เราจะใช้วิธีการย่อด้วยกัน เราจะโน้มตัวลงมานิด เล็กน้อยแล้วก็ เราจะยื่นสะโพก ลงไปนะคะ เปิดปลายเท้าออกหัวเข่าไปในทิศทางเดียวกับปลายเท้านะคะ เสร็จแล้วเราอาจจะย้ำ และยืดขึ้น เกร็งหน้าท้องนะคะ ย้ำสักสอง ยืนขึ้น เราอาจจะเกร็งขมิบก้นของเรานะคะเพื่อ กระชับก้นของเรา สาม หัวเข่าเรานะคะเวลาที่เราลงนะคะให้เราย่อลงด้วยวิธีการใช้สะโพกของเรานะคะโน้มตัวลงมาข้างหน้าเล็กน้อยและยื่นสะโพกของเราไปข้างหลังเนาะ และเข่าเราเปิด หมุนไปทางเดียวกับปลายเท้านะคะเข่าเราจะไม่ไปข้างหน้านะคะ เวลาที่เราย่อลงเข่าเราจะไม่ไปข้างหน้าเราจะใช้วิธีการย่อด้วยการ ยื่นสะโพก ยื่นก้นของเราไปด้านหลังเล็กน้อยและ โน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อยและค่อยๆย่อลงนะคะ ถ้าใครย่อได้ลึกย่อได้มาก ก็ให้ทำถ้าใคร ย่อได้ไม่ไหวนะคะให้ย่อแค่นิดเดียว ขึ้นสองครั้งและ ยืนขึ้นนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะและขมิบก้นนะคะ บีบก้นหรือขมิบก้นก็จะทำให้ก้นของเรากระชับดีนะคะ ท่านี้ก็จะทำให้ต้นขา กระชับนะคะ ต้นขาด้านในนะคะ อย่าเร่งจังหวะมากทำช้าๆถ้าใครยังลงได้ไม่ไม่ลึกนะคะเราไม่ต้องลงยึดลึกนะคะ ย่อลงไปเล็กน้อยยื่นสะโพกลงไป และ ยืดขึ้นมานะคะสำหรับคนที่ยังลงไม่ไหว แต่ถ้าคนที่อยากได้ก้นเด้งหรืออยากที่จะ กระชับต้นขาด้านในนะคะเราอาจจะ เบลาสักสองครั้ง <laughs> ย้ำสักสองครั้งขึ้นมาเกร็งหน้าท้องและขมิบก้นนะ ท่านี้บอกได้เลยเป็นท่าเวทที่ได้ในส่วนของกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะก็คือเตาเผาที่ ต้นขาและสะโพกของเรานั่นเองนะคะก็จะช่วยทำให้เตาเผาของเราจุดติดและเผาผลาญดีในทุกๆวันสาวๆและคุณแม่บ้านก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ อย่าหักโหมค่อยๆเล่นวันละนิดนะคะสะสมมวลกล้ามเนื้อสะสมเวลานะคะค่อยๆทำไป แล้วก็ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด และกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอนนี่ด้วยนะคะ และอย่าลืมไปออกกำลังกายกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีและภูมิต้านทานที่ดี ออกกำลังกายวันละนิดนะคะ สวัสดีค่ะ